สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในรายการ Armซ่าโซดาไม่ต้อง โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็มาตอน part ที่ 5 นะ แล้วก็ได้ขยายทางมันหน่อยแล้ว นะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มข้าวกันดีกว่า ตอนนี้ผมก็ได้จัดรูปแบบแล้วนะฮะ เหมือนพี่ลักกี้ แต่ว่าของพี่ลักกี้ ใหญ่เวอร์ คือผมก็เดี๋ยว ไปในบ้านก่อนปุ๊บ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  อุ้ยเจ็บ เดี๋ยวเราเอารั้วนะฮะ ด้วยการใช้ไม้นะฮะ ก็ นี่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเป็นรั้วสีปกติแล้วกันนะฮะ พอนะทำรั้วปุ๊บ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  ครับมาเยอะเลยนะฮะ น่าจะพอปุ๊บหลังจากนั้นก็เอาไม้เก็บไป เฮ้ยเอามาก่อน ใช่ต้องใช้ แล้วก็ รีบ ไปที่ฟาร์มของเราเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ยเกือบตกเกือบตก เดี๋ยวขออนุญาตปักไฟตรงนี้ก่อนนะ เนื่องจากเป็นทางลงเรา เราจะลงทำไมเนี่ย อ่ะ โอเค เดี๋ยว ก่อน ตรงนี้ใช่ไหม นี่แหละ แล้วก็ ตอนนี้ เอารั้ววาง ปุ๊บ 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 นะฮะ เราก็ทำการวางให้ทุกด้านเลย อ้าว ชิบหายแล้ว อุ๊ย นะฮะ ก็ถอยๆอย่างนี้นะฮะ โอเค ยึบ จะเสร็จแล้วนะฮะ อ้าว โอ้ทนไม่ไหวแล้ว โอ้ย อะไรวะ แม่วางผิดอยู่ตั้งหลายรอบ โอเค อุปกรณ์ นี่ไงฝาน โอเค แล้วก็ เฮ้ย ใช่ ทำที่ทำไว้ใช้งานเพราะ ไอ้นั่นหินเพิ่งพังไป เผื่อเราอนาคตเราต้องจำเป็นต้องใช้เงินนะฮะ เผื่อเราจะขยายฟาร์มให้ใหญ่ประมาณนี้ อาจเป็นไปได้ <laughs> ตัดไม้ไว้ก่อน วืบวืบ นี่ก็มีตัวเสกของไมครับนี่ก็ดี เสกก้อนน้ำแข็งสักหน่อยนะฮะ มันจะได้ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรพวกเมล็ดข้าวเงี้ย ไปถลายพื้นได้เร็วขึ้นนะฮะ จะมาถึงได้อย่างรวดเร็วไม่ชงไม่ช้า น่าจะพอนะ หรืออาจจะเหลือด้วย อ้าวแล้วจะวางหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเอาเมล็ด มาโปรยเฮ้ยไม่ใช่ อ้าว ชิบหายแล้วตก โอ้ย ไม่เป็นไรปึ๊บ นี่ โอเคเรียบร้อย คือต้องเอาเมล็ดมาโปรย นะฮะแต่ไม่รู้ว่าเมล็ดจะพอหรือเปล่านะฮะ งึบงึบงึบ นี่ไง64ชุดหนึ่งกับอีก ครึ่งชุดนะฮะ เอารั้วเก็บก่อนเลย แล้วก็ไม้แล้วทำนี่แล้วก็หิน4อันนะ4บล็อก1 2 3 4โอเค ก็ไปนู่นกันเลยที่ฟาร์มนะ ที่ฟาร์มกันเลยไม่ใช่ไปนู่นนะ แล้วก็ตัดตรงนี้ออก เดี๋ยวเราจะเอาเสาปัก ยิบ1 2โอเค โอเคหิน1 2อันนี้ปล่อยน้ำไหลตามปกตินะ เดี๋ยวไอเทมเราก็จะไหลตามน้ำไป โอเค ได้แล้ว แล้วก็ งึบ โอเคเรียบร้อยนะฮะ อ้าว เดี๋ยวเรารับไอเทมทีเดียว แล้วเดี๋ยวเรา ไป ที่นี่ก่อนแล้วกันนะ เพื่อจะเอาไม้ไปเก็บแล้วก็ไปเอากระจกมาด้วย กระจกนี้เราขาดไม่ได้นะ อ้าวแล้ว โอ้ เอาหินไปเก็บได้ไงเนี่ย เอาที่ขุดมาอันหนึ่ง pickaxe ใช่ป่ะเรียกว่า pickaxe นะ แล้วก็กระจก อันนี้ก็อัพละ6 นาทีเท่าไหร่6 นาที 50แล้วนะ จะไปเยอะไปไหนเนี่ยไม่ได้ทำแบบพี่ดากิ้งหน่อย โอเค ก็ทรายมาอันหนึ่งนะฮะ แล้วก็เอาไม้ดำเนี่ย14 อันก็พอนะ แล้วก็เอาไม้อัน นี้อันหนึ่ง หิน จะเก็บหินทำไมเฮ้ยหินที่นู่นนี่มีก็มีนี่ว่ะ แล้วก็อะไรวะ เดี๋ยวค่อยมากลับมาเอาแล้วกัน ปีดเลยปีดอ้อประตูจ้า แม่งลืม ไม่ใช่นี้ จกเสียงเงี้ย ชิบหายแล้วโอ้โหไทม์ไลน์ไม่ทันคิดให้ รอบคงรอบคอบนะฮะ นี่ไงหิน แล้วก็ หินขึ้นมา กินตัววิ่งเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ด คุณเกียร์ทำอะไรครับไปไกลหน่อย ผมกำลังทำฟาร์มอยู่อ้าว นี่นะฮะคือปัญหา เดี๋ยวกลับไปเอาประตูด้วยแล้วกัน เบียดตกโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย ก็ยังไม่มีอยู่ ประตูต้องทำไงนะ เราเป็นประตูสีดำแล้วกัน ไม้ห้าไม้ หนึ่งสอง โอเค ตัวเดียวนะ แล้วก็ อะไรที่ไว้ทำไร่ทำนานะ วิ่งเลยวิ่งเลยฟิตฟิตเนี่ย โอเคแล้วก็ เอา เจ้าไม้นี่ วางปุ๊บ เสียแล้วเหรอ เฮ้ย เสียง่ายเกิน อ่าฮะเดี๋ยวเราต่อนี้ก่อน โอเคดึบดึบดึบ กระดึบ แล้วเข้าไปนะฮะ กระดึบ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  ชิบหาย เดี๋ยวเราก็ทำบันไดปีนดีกว่า เอาฝ่ายก่อน เดี๋ยวก่อนนะฮะ เราต้องการ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ งั้นก็วางกระจกไปเลยนะ วางเร็วก็เสี่ยงเงี้ย นั่น จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไอ้ที่ไม่วางได้กลัวไปติดตรงนี้นะฮะ ก็เลยไม่ได้วาง โอเคเดี๋ยวเอาทรายวางก่อน มา ทำต่อเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ่ะหมด จึ๊บ จึ๊บ โอเคจะใกล้เสร็จละ เสร็จแล้วนะฮะ หลังจากนั้นก็ ทุบกระจกนี้อันหนึ่ง ทุบประมาณนี้นะฮะ กระจกเราไม่เปลืองฮะ เดี๋ยวเราค่อย ขุดสายมาได้ ไม่ใช่ มาติดนี้ นะ ฝามาก่อน ประมาณนี้ โอเค เฮ้ย โอ้โห จะรีบไปไหน โอเค แล้วก็เอาประตู เงี้ย ไอ้เงี้ย เดี๋ยวค่อยปิดอ่ะ ประตูมา จิ๊บ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดซับสไครบ์เพื่อติดตามดูคลิปใหม่ๆกันด้วยนะฮะ บ๊ายบาย